ปีเป็นนานแล้วล่ะ มันมีรางวัลน้อยแล้วก็เขารู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่ยุติธรรมเขาก็ไปเอาเรื่องช่องโหว่เนี้ยไปประจาน <laughs> ไปประจานนะไป commune ของเขาหมายถึงชุมชนของเขาแหละแล้วพวกแฮกเกอร์เนี่ยหรืออะไรต่างๆเขาเห็นช่องโหว่นี้ แล้วเขาลองไงเขาก็พอเห็นว่ามีขั้นตอนการ ตรวจสอบมีช่องโหว่แล้วโปรแกรมอย่างเงี้ย TikTok มีช่องโหว่ตรงนี้เขาก็ไปลอง Windows มีช่องโหว่ตรงนี้ Database มีช่องโหว่ตรงนี้เขาไปลองนะครับแล้วเขียนมัลแวร์เขียนโปรแกรมเนี่ยเข้าทดสอบกัน นะครับเข้าไปโจมตีคือลักษณะการโจมตีเขาเลยเรียกว่าไอการโจมตี ก่อนยังไม่มี patch เนี่ยเขาเลยเรียก Zero Day นะครับอันนี้คือเป็นการโจมตีอย่างซอฟต์แวร์ ซึ่งมันมีมานานแล้วล่ะนะครับ ส่วนใหญ่เนี่ยก็คือจะเป็นส่วนที่คนที่แบบมีความชำนาญชั้นสูงนะฮะเกี่ยวกับเทคโนโลยีนะครับ แต่คราวนี้เนี่ยวันนี้ มันเอามาใช้กับกรณีที่แก๊งคอลเซ็นเตอร์ มามุกใหม่ มุกใหม่ๆนะครับ ก็เหมือนกันนะเหมือนเราว่าเอ๊ะทำไมไอ้แก๊งคอลเซ็นเตอร์เนี่ยมีมุกใหม่ๆให้เราตลอดเลย นะครับ เรายังเรียนรู้ไม่หมดเลย <laughs> ครั้งก่อนนี้มาใหม่แล้วเอาจีนหลอกจีนเอาตายแล้วกูเว้ย จีนหลอกจีนโดยใช้ประเทศไทยมาเป็นเวทีน่ะ แล้วคนเกี่ยวข้องอ่ะก็โดนถูกอ้างชื่อเต็มไปหมดเลย นะครับ เอาคราวนี้แล้วเราจะทำยังไงอ่ะ จริงๆเนี่ยไอ้กระบวนการ Zero Day เนี่ยมันง่ายมากในการป้องกันฮะเพราะว่าอันนี้ต้องเข้าใจหลักธรรมชาติของมันก่อนว่า อันเนี้ยมันเป็นสิ่งใหม่ที่ยังไม่เกิดขึ้นนะฮะ แต่คือเป็นลักษณะของซอฟต์แวร์นะ ซอฟต์แวร์ใหม่ๆ คือปกติเนี่ยปกติไอการโจมตีอย่าง Zero Day เนี่ยมันเขาส่งลิงก์มาให้ ส่งลิงก์มาให้หรือให้ดาวน์โหลดโปรแกรมนะครับ เพื่อจะเข้าไปโจมตีตามช่องโหว่ต่างๆ และไอ้โปรแกรมไอการป้องกันของตรงนี้ส่วนใหญ่เนี่ยผู้พัฒนาซอฟต์แวร์เนี่ยก็จะอัปเดต patch มาก็จบละปัญหานี้ก็จบไป ปัญหาไออันนี้ก็จบไปนะฮะแต่บางคนเนี่ยบางคนบางหน่วยงานหรือเราบางคนเนี่ย เราไม่มีการ auto update อ่ะ